Help Center คือศูนย์ช่วยเหลือที่จะคอยช่วยเหลือพี่ๆ partner เมื่อเกิดปัญหาขณะรับงาน หรือปัญหาอื่นๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับการทำงานนั่นเองค่ะ โดยเรามีหลายช่องทางที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือพี่ๆ partner ไม่ว่าจะเป็นการโทร หรือพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ผ่านบริการ live chat และเรายังมีช่องทางการกรอกฟอร์มเพื่อแจ้งปัญหา โดยไม่จำเป็นต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่อีกด้วย วิธีติดต่อ Grab ผ่านศูนย์ช่วยเหลือ หนึ่ง กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเอง สอง ดูที่บัญชี แล้วเลื่อนไปที่เมนูศูนย์ช่วยเหลือ สาม กดที่ศูนย์ช่วยเหลือ แล้วเลือกหัวข้อหรือปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือได้เลยค่ะ แต่หากพี่ๆไม่พบหัวข้อที่ต้องการ ก็สามารถกดเข้าไปที่หัวข้ออื่น ๆ หรือพิมพ์ปัญหาที่ต้องการให้ช่วยเหลือในช่องค้นหาได้เลยค่ะ หากพี่ๆต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านบริการ live chat ให้พี่ๆเลื่อนลงมาที่ด้านล่าง และกดที่ปุ่มแชทเลย หรือถ้าต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านการโทร สามารถกดที่ปุ่มติดต่อเราที่อยู่ด้านล่าง และกดโทรได้เลยค่ะ ซึ่งบางปัญหาสามารถแชทได้เท่านั้น และบางปัญหาก็สามารถโทรได้ด้วย แต่ละหัวข้ออาจมีช่องทางการติดต่อที่ไม่เหมือนกัน อย่าลืมสังเกตกันดีๆนะคะ ที่สำคัญเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้ความช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว แนะนำให้พี่ๆเลือกหัวข้อเกี่ยวกับปัญหาที่ต้องการความช่วยเหลือให้ถูกต้องนะคะ คลิปนี้เป็นแค่การแนะนำวิธีติดต่อศูนย์ช่วยเหลือเบื้องต้น คราวหน้า Grab จะมีข่าวสารหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมาฝากอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ